พ่อแม่พี่น้อง ว้า ลูกสาว โอ้ย โต แต่ชุดเก่าอยู่ได้นี่เฮ้ย จะมาเด่นชวนบ่ลูกบ่ เอาถูแน่ลูกถู สบายดีพ่อแม่ป้าลุง เออ งามๆ ติลูกไผสิสบายดีแล้วก็ย่างแนวนะ ถู
เงียบในติลูกเงียบงาม
งามๆยิ้มบานน้ำลูก
เงียบงามในติลูก สบายดี พ่อแม่ป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดีเอาเฮ็ดลูกเฮ็ด กราบสบายดีเออ
เอา <laughs>
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคน
ค่ะแต่มา
วันนี้เฮาสิมาเข้าครัวเนาะพี่น้อง สิมาเก็บผัก เฮ็ดอะนะ เฮ็ดเมนูป่นจิหล่อเนาะพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเลยใส่เสื้ออันนี้ อากาศมันฮ้อน เฮ็ดเมนูป่นจิหล่อที่เฮาไปขุด อยู่นี่แหละพี่น้องนี่อยู่หลังบ้านเฮานี่ นี่แถบนี้นี่แหละ เนาะมันจังโตใหญ่คือจันมันก็โตน้อยๆ ก็ได้พอดีแต่ป่นแหละพี่น้องพอดีได้ป่นเนาะ เฮาสิคั่วแล้วก็ป่นแล้วก็ลวกผัก ตำป่นลวกผักเนาะ แล้วก็แม่ มันเก็บปิดโกบักหุ่งนะ
อย่าเฮ็ดของข่อยติลูก
ลูก
บ่ได้
แม่ เอาใหม่มาค้ำไว้เนาะ โกบักหุ่ง เอามาปลูกใหม่บ่ตัวนี้
บ่ ย่านใกล้เคียคักย่านหมาเหยียบของข่อยมันทันได้ใหญ่ เอาไม้มา
ผักหมกอื้อ
อันนี้พันไม้มาดันใบนี่ปิดแต่เด่นนี่หมาตัวนี้เฮ็ด
สายป่าน
เพื่อสิใหญ่มันแห้งท่อมเนี่ย
โอ้ยย่างเด่นอยู่
อ้ายผักก็ได้
ย่างเด่นผู้เดียวโอ้ยหุ่นอ้าว <laughs> หัวดุ อ้าโอ้ยยืนก็บ่มีแห้ง ยืนให้มันมีแห้งนี่ติลูก ฝุ่นย่างไปได้ น้าบ่าวก็ได้ เป็นหมู่เล็กหน่อย ลูกจะสิไปไส ลูกมาพี่ เอาบ่ไปหาน้าบ่าวจ้ำ นี่พี่น้องเขาสิเก็บผักไปลวกเนาะ ผักมันต้น ผักมันต้นก็ พัดมันสลางหั่นแหละพี่น้องมันสลามแต่ว่ามันบ่แม่นมันที่เขาปลูกเด้อพี่น้องบ่แม่นมันที่เขาปลูกขายหั่นนะ อันนี้มันอยู่เฮือนนี่แหละเมาเอ้ยมันแบบ มันขายบ่ได้หั่นแหละ เนาะกินยอดมันพี่น้อง ปลูกนี่ บ่ได้ อยากกินหัวมันดอกพี่น้อง ปลูกไว้กินยอดมัน แม่ปลูกไว้หลายเติบอยู่หอเพื่อนเลย มันไอ้ นี่พี่น้อง ผักตำนิน ยืนหาแม่ฮะนั่งลง หาแม่อยู่นี่ พี่ผักตำนินเฮาหยอดเศร้าเหล่าอยู่พี่น้อง เห็นบ่ มันกำลังสิคำเนาะว่า สิเก็บผักตำนินดวกกับผักอัน แล้วก็มะเขือเนาะ เขือเฮาพี่น้องมี FC เหม็นถามบอกอยู่เนาะอยากเบิ่งเมนู อันน่ะ โอ้ยดุกเอ้ย เมนูซุปมะเขือ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อแม่พี่น้อง คลิปหน้าเนาะ สายป่านบ่อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ใบ
ปั๊มปล่อย ป้าเอ้าเจ็ดมันบืน
เฮ็ดจะได้จ้ะบ่ให้เมื่อยเฮ็ดจะได้เฮ้ย
เก็บผักน้ำแม่
บืน
โอ้จะเก็บผักน้ำแม่บ่ลูกหวะ บ่ โอ้สัตว์จะเก่งเนาะลูกเนาะ เก่งอะดีเนาะ เก่งผักเนาะ คิดดอกแม่จะตายก็บ่แซ่บหรอกบ่แซ่บแห้งข้างนอกบ่ได้เบิ่ง
สบายดี
สบายดีเลยเนาะพี่น้องเอาเก็บผักมาแล้วเฮา นึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะผักก็ได้ แล้วก็สิมาหมกปลาให้พี่น้องเบิ่ง ปลาแก้ว เอ้ยปลานางเนาะปลานางน้ำเซ่เฮาเองพี่น้อง หมกใส่ผักหอม เมนูแรกเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาก็หาก็ได้กินครั้งแรกของปีเลยนี่พี่น้อง
ปลา
ปลานาง
ปลานาง ปลาอยู่น้ำเซพี่น้อง
ปลาน้อง
ปีหนึ่งมันจังมีเท่านึง มันจะมี
ปีละเทื่อ
ยามแดง ยามน้ำใสๆเพิ่นแหละ ยามเดือน3เดือน4เดือน4มันสิใหญ่แต่ว่าเดือน3เนี่ยพอดีตัวน้อยๆพี่น้อง
ยามน้ำใส มันใส่เกลือกับแป้งนัวเอาพี่น้องแล้วก็ผักหอม พอแล้วมันสิเค็ม หอนพี่น้องเอ้ยอากาศ ฮ้อนหอน มันนี่ต้มเขาใส่ป่านท้องเสีย
ปงนะบ่
โป่งเลยเด้ ต้มใส่ไข่ ใส่ป่านถ่ายไปถ่ายเถื่อ บัดนี้แต่เนาะ แม่นแต่บ่
อืม
มุกจะสิรถเนาะ
อืม
ก็ใส่มาหีพี่น้องพักคันนึงเรียบร้อยได้เนาะ
เบิดเท่านั้นบ่
เออ
สองหมกบ่
มะนาวหมกเดียว
บ่
ลูกหาพัน
หมกละ5,000 กีบพี่น้อง
ก็ถือว่าพอกินอยู่แล้ว
หมกละ10 กว่าบาทเนาะ
อืม
10 กว่าบาทถ้าเป็นเงินไทยนะ นี่พี่น้องเขาจะมาป่นเมนูเด็ดเท่าเนาะมื้อนี้ นี่ก็คือมะพริกจีพี่น้อง มะพริกดิบเฮาจีเนาะ ตามเลย
ป่นจิหล่อบ่
จีรอเฮากะคั่วเรียบร้อยได้เนาะพี่น้อง
เบิดเท่านี้
นี่ เออ
ไผไปเอามาแต่ไส
ข่อยเนี่ยขุดอยู่แค่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็
จิหล่อหายากพี่น้องเอ้ย
ไหนผู้ป่นหันได้เฮ้ยบ่ได้แซ่บ หมกจีรอเฮาก็คั่วเรียบร้อยได้เนาะพี่น้อง ถ้าแต่ป่นแล้ว เดี๋ยวเฮาสิบอก อยู่อเมริกา
แสงไฟมันขาวเนาะ
ข้าวบ่ มันข้าวโพดบ่
เออเพราะว่าใส่แสงอันนี้ก็พอดี แต่แสงไฟแบบเนี้ยตัวนี้เนาะ
แม่น บัดไปตาถ้ามันมืดได้หน่อยๆคันมาบ่มีแสงอันนี้ค่ะเออ
เนาะ
คันมีแสงอันนี้ค่ะไปตัดมันแจ้ง
พี่น้องเอ้
เพราะว่ามันเป็นกลางคืน
ย
พริกนะ ใส่หัวหอมเนาะพี่น้องหัวหอมเผา หัวหอมนะเฮาจี้เนาะ จี้ให้มันสุกๆแล้วก็เอาจีรอลงเลย ตำจีรอมนๆ ปรุงเป็นนัวโดดพี่น้อง เป็นนัวเฮาเบิดกิน เดี๋ยวสิเปิดมายังๆดูจังหวะฮะ ท่านได้เปิด เนาะ ตำป่นจิหล่อเนาะ
ผักอีหยัง
ผักตำนี้ ก็ผัก
อืม ผักบานโอ้ผักอัน สลามบ่ ผักมัน มัน
ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกนี่เฮาต้องคั่วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเป็นปลาแดกต้มหั่นแหละ ความหมายก็คือต้องเป็นปลาแดกสุกเนาะ ใส่นิดนึงอย่ามันเค็ม ลอง ตำใส่พร้อมผักหอมด้วย จริงๆเขาใส่ผักหอมดิบก็ได้เนาะ เดี๋ยวแต่คนมัก แต่ข้อยสิลวกน้อยเดียวนึงดอก ใส่เด้อพี่น้อง ป่นจิโร่เนาะ
หลายเติบนะ
ผักกันหันนี่เอ๊ะ ก็ได้
ป่น กิโลประมาณ4-5โต
โอ้เขาได้เป็น10ปลายเช้าพู
<laughs> สาวบ่
เช้าปลาย
สิรอหน่อยเนาะเนี่ย
มันตัวน้อย
มันสิมันอยู่บัดนี้
มันขอยชิมพอแห้งมันเป็นมัน
อ๋อ
แสบเป็นแสบขั้นเว้นได้ได้หลายหันโอ้แห้งแสบได้ฮะ เราต้องใส่มักนาวเด้อพี่น้องเด้อ ป่นตำป่น
ใส่มะนาวลงไป
โอ้เขาว่าป่นใส่หมกม่วงสุกสิแสบเนาะ
อืม
เนาะ
แบบ
ลองตำป่นจะสิแล้วก็เอาหมกม่วงมาซับๆๆยำมุนๆใส่นำกันเนาะ
อืม
สุกสิแสบ แม่นบ่วะเฮาคิดไปเอง อ่ะชิมเบิ่ง
ใช่ ซีมเบิ่งพี่น้อง
เป็นจั่งใดเค็มบ่
อืมพอดีแหละ
ดีบ่ เกลือผักเนาะ
อืม จีรอมันหน่อยเดี๋ยวมันสินัวอาจจะได้ พอดีแหละเป็นแจ่วจีรอ
ป่นแจ่วจิหล่อตำจิหล่อเนาะ ไปพี่น้องรอให้ปลาเฮาสุกแล้วก็
เบิดเท่านี้เนาะกับข้าวนะ
กินเนาะ
ปลากับอันนี้
หนึ่งผัก เนี่ยจะบ่มัก
มาจีรอกินแต่ปิ้งปลานี่แหละ
จะบ่มักบ่ป่น
มากคือกัน อาหารบ้านนา
ไปไปไป
ช่วงนี้เจ็บท้องดุ
กินเท่าไหร่ กินเท่าไหร่
เอา
ถ้าได้กินข้าวบ่หาอีบ้าน
ถอยก่อนถอยก่อนเจี๊ยบหอก
บา
อ่ะเอาเอา
นี่พี่น้องหมกปลา
ปลาแก้วปลาน่ะ
หนึ่งผักป่นเนาะแจ่ว
อืม
อย่าเห็ดตีนแนวนั้นเด้อลูกเด้อ
กินกันนะ
โอ้ยหลานกินข้าวเก่งเฮ้ย โอ้เก่งอะดี
เออเยอะเยอะเยอะ
อืม
มามา
เขาคน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็นที่รอ
เอาเด้อ
เอาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เสียปากกูทำผิดเขากูทำ
ปลา
เก็บ
ปลานั่งเนาะเห็นแล้วจะพอ มันใช่ง่ายปลาง่ายมันจะ
อืม
เนาะดอกผักไป
เอาตำดึง ตำนี้ตำนี้
เอาเลยเอาเลย
แกะดูว่าคนคิดว่า
อ่ะ เอออืม เป็นตุ่มเลยดิ
ตื่นเช้าตื่นขึ้นมากินน้ำก่อน
ไปดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมามา
อืมอืม
กินข้าวกินน้ำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่ติลูก สบายดี
เราอยู่มั้งอ่ะ
เออมาเด้อกินข้าวน้ำสายป่านค่ะสิ โดยผมไปอะไรพักโดด สายป่านกินข้าวเสียบหลายว่าสิอ่ะอ่ะอ่ะ เอาจะเพาะหรือบ่ลูก เอา เออ โอ้มีปลาอ่ะเอามาเบิ่งปลานะ
หมูมันนะ
ปล่อยปลาเขาบ้างค่ะ ไม่หาคมเลยแม่
ผมบอก
มันเป็นที่กิน
ไม่แบบ
ปลานะ
ก่อนนะ เอาลง
บ๊ายบายนะลูก
เอาบ๊ายบายเนี่ยลูกบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายปลาดุกนะ
อยู่บ้านมั้ง
ขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามส้มสายป่านจนจบคลิป ขอสายป่านขอบ๊ายบายขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อบัดสิ
มาเบิ้งสายปลา
มันบอกตาย
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนมีความสุขความเจริญมาสิอ่ะอ่ะอ่ะ
อีห่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายเนี่ยลูกบ๊ายบาย
ถูถูน้ำ
ทุทุทุ
ถู
ทุบ๊ายบาย
ถู
บ๊ายบายเฮ้ยสิบัง
เห็นในติลูก
เอ็ดบัง
เห็นในติ โผนบาย
เอ อบายบายนะหันจุ๊บใส่ปากหันบ๊ายบาย
บายเอาใส่ปากบายเลย เอ้ยแต่เอามือใส่ปาก